ไอ้จอดไอ้สัตว์ล้ม
กาแล้วว่ากระจอก
เอามันไอ้สัตว์เอามันตัวล้มอ่ะ เอามัน
สวยสวยสวยเอาไปดิ เฮ้ยเอาพี่บางไปด้วยเอาพี่บางไปด้วย
สวย
ไหวชิว
ขอสักคิวนึงได้ไหม
ไอ้ติ๊ด
ผมนี้ผมนี้พี่แกหมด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 
เสียงดังจะพีอะไรต้นเกมไอ้โง่ วายพีอะไร วายพีอะไร สัตว์ มาดิ
ไปไหน
วางมึงแน่ไอ้ปลดกูดิ ไปปลดกูละ
ไปนาว
ไอ้เขาเข้ามากูคนหนึ่งนี่เขาลงกูคนหนึ่ง
ชุบกูชุบกู
สวยพี่จอน
แซมแซมขึ้นรถหน่อยแซมแซมขึ้นรถหน่อย
เข้ามาไอ้สัตว์
สวยน้อง สวย
ยิงมายิงมันมา
ตายเหรอ
ตายไม่ตายไม่ตาย
เอามัน
เอาไปเอา
ระวังอยู่
ไม่ไหวสัตว์
สัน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 
เฮ้ยปล่อยหน่อยดิซิโร่
ได้ได้พี่ได้
ซิโร่แล้วครับไปแล้วครับมืดมืดมา มืดขึ้นมามืด
เฮ้ยผมออกแล้วครับ
พี่หลงช่วยหน่อย
ไปเพราะอะไรวันนี้
ไปดิอะไรสัตว์
แล้วพี่กูเอาแล้วพี่กูเอา
ไปดิอะไร
พี่ช่วยอยู่เล่นไปเล่นเล่นเล่น
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อย
ล็อกพลิกหน่อยนะดาวล็อกพลิกหน่อย
เสียงได้เหรอบิลลี่ บิลลี่เอาบิลลี่เอาบิลลี่
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
นี่กลับบุญลงมาเพื่อน
ตามไม่ทันดิเพื่อน ไปไหนเพื่อนหนีไปไหนเพื่อน หนีไปไหนเพื่อน
ปืนระเบิด โอ้ยิงเองซะแล้ว
โถ่เอ้ยเศร้าวะ
มาปอขอนิ่งๆเลย
ปอนปอนปอน
ปลดปลดปลดไปไปบวกต่อ
ต่อปลดแล้วไปเล่น
ลง
ไปพี่เหนียวพี่เหนียวพี่เหนียวชุบหน่อยผมไปชุบหน่อย
พี่มาพี่มาพี่มาตรงนี้พี่มา
ล้ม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 
ไปเล่นไปเล่น
ลบพี่ลบพี่ลบพี่บิลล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 ี่ลบ
ไป
ไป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 
โทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาหมดนะตาย ชุบแฮปชุบแฮป
มากเลย
สวัสดีพี่บิลลี่
พี่บิลลี่เหรอ
โอ้โห
เล่นแย่เล่นดิ
เอ้ยเอา
ไปเล่น ขอโทษตายป่ะตายป่ะ
ปกูหน่อยปกูหน่อยปกูหน่อย
มานี่มานี่มาเอามุมขวา
ไม่ให้ลองเล่นปืนให้
ตายวะ เหี้ยกะโหลก ตายเลยเหี้ย
ชุบไอ้เหี้ยชุบไอ้เหี้ยชุบ
ไอ้เหี้ยโง่ไหน
ไหน
ไหนไหนใครมา
เพื่อนเหรอบา
พี่ไอพี่อะไรอ่ะ
บาไม่ชุบเพื่อนเหรอบาชุบเพื่อนดิบาไอ้บามึงชุบเพื่อนดิ
ชุบพี่นี่อยู่
เอาไหนเอาให้ตาย
เล่นมีดดิกูดิ เล่นพี่บิลลี่เอา
กูเล่นเองกูเล่นเองกูเล่นเอง
กูเล่นเล่นมันโง่มันโง่มันเล่นแล้ว
เล่นแล้ว
ไปแล้วใช่ปะ
จะเมะจะเมะจะเมะ
เอาแม่งเองไงกูเอาให้
เพื่อนแล้วก็มีการล็อกมือล็อกมือ
ทันวะพี่ผมสไลด์ไม่ได้ว่ะ
มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยมาเล่นปืนหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรอะไร มึงอะไร มึงอะไร
มึงยืนเอ๋ยน้ำพี่อะไรกูถาม ไม่สลบเปล่า
ไม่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  ขึ้นมาแล้วดาวแล้วดาวมึงไปไหนอะแล้วดาวมึงไปไหนอะแล้วดาวกูถามมึงไปไหนแล้วดาวกูถามมึงไปไหน
ไอ้โง่โทรอะไรมึงโทรอะไรมึงไอ้โง่
ทำเพื่อนกูเหรอเพื่อนไปไปเกินไปเปล่า ฮะ อะไร อะไรไอ้กระจอก
ใจเย็นมึงสิควายเหี้ย ควายกูตายไอ้ตาย
ตายดิสัส
ควายตาย
ลงไปปั๊มเพลงเกิดขึ้นนิดนึงครับ
ตายตายตาย ตาย กูปีดและกูปีดไปไหน เอามองหน้า
เฮ้ยมัน
พี่เดโรชุบหน่อย
มันจะเอาเพื่อนมันจะเอาเพื่อนพี่คุณ พี่บิลลี่ไอ้เหี้ยพี่บิลลี่เอ้าตายไอ้เหี้ยโง่ นี่ไง โง่
ดึงหน่อยทุกคน
โง่มาก
สวยมั้ง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนกูรอช่วยอยู่
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยมาชุบเลย หลังโซอยู่โซหลังแล้ว
แก๊ส
สไลด์ไปได้ปะ ปล่อยศพแล้วสไลด์ ไปชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนก่อนเพื่อนลบเยอะ
ครับพี่
ไอ้เหี้ยโอ้ยกูไปกับพวกมึงไอ้เหี้ยกูรออย่างนาน ไอ้เหี้ยเก็บมีดไปหากูอ่ะขอร้องมีดพวกมึงอ่ะ
มีดไปปิดตัวชุบมีดไปปิดตัวชุบไม้มาชุบไม้มาชุบมีดไปปิดตัวชุบ
บูทลมรู้จักไปควายเหี้ยกระจอก
เฮ้ยยิงกูหน่อย
มาแล้ว ทิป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 
เอาเขาหายไปไหนวะ
เขาอยู่นี่ ไอ้
นี่ไง
โง่ไอ้เหี้ย บิลลี่ก็แค่เล่นก่อน
ไหวเปล่ามึงอ่ะไหวเปล่าไอ้เหี้ยไหวเปล่าไอ้โง่
ไหว
ไหวเปล่า
กูรุ่นใหม่
ชุบได้ชุบได้
เฮ้ยชุบหน่อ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 ยมาครับชุบหน่อย
มันมา
เอาดิชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อน ข้างหลังได้มาข้างหลังได้มาข้างหน่อยเหี้ยกูอะไรเฮ้ยตำรวจเฮ้ยข้างหลังได้มาข้างหน้าหน่อยเว้ยเพื่อน
ได้ไหม
ไอ้โจ๊กชุบกูหน่อยโจ๊ก ไอ้โจ๊ก
ชุบให้ผมชุบต่อมาไปเล่นมาไปเล่น
เออเอากูโจ๊ก
ผมไปทีพี่
โอเคครับไม่ได้
จับกูอยู่เลยจับกูอยู่ ไปเจ๊มาพี่ไปโชว์ไปเจ๊มาพี่ไปโชว์
เฮ้ยปลดหน่อยปลดหน่อยดิปลดหน่อยดิปลดหน่อยดิ
เชิญไปไหนแล้วเชิญ เชิญไปไหนแล้วเชิญเรียกเพื่อนมานี่นี่อุ้มพี่สิริฮัลโหล
เฮ้ยตำรวจจะยิงอะไรขนาดนั้นนะคุยไม่ได้ทันทำอะไรเลย
ไปพี่ไปโชว์พี่ไปโชว์ โจ๊กปิดตัวโจ๊กไปโจ๊กโจ๊ก
โอเคพี่
เทเซอร์ and the taser
ไอ้เหี้ยมึงก่อนจะบัฟเลยไอ้เรือนมึงดูเพื่อนมึงด้วยไอ้โง่มึงก่อนจะบัฟ
เยอะเยอะเยอะ สเต็ปอะไรมึง
เตะปัญญาอ่อนมีควาย สี่คือสี่ร้อย
การฝ่าเป็นการจอกไอ้สัตว์ฮะกูถามการฝ่าเป็นการจอกไอ้กามึงไอ้สัตว์กูไม่อยากจะมีอะไร ไอ้ควายมีตาปากแต่น้องแทงตาหมอกูถามมามึงลุกเฮียมึงลุกได้มึงไปไหนไอ้สัตว์ มึงไปไหนล่ะมึงนี่เหรอมึงเก่งไอ้สัตว์มึงเก่งแล้วดิทำเฮียอะไรฮะมึงเก่งแล้วดิทำเฮียอะไรไอ้เจ้า
มึงมาดิ กูทีเลยจอน
มีตะกร้ามีตีตะปากฝีมึงกล้าเหมือนเดิมไอ้ควาย
มาเก็บขวาหน่อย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 
เงียบเงียบเลย เงียบเลยมึง พูดได้แล้วมึงพูดได้
สรุปแล้วต้องต้องเงียบนะ
พูดได้
ตำรวจปลด
พูดได้
มึงไปทำตำรวจเขาทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยโง่ควายเหี้ยกระจอกไอ้สัตว์เอาไว้มึงไอ้เหี้ยมึงได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้มึงไม่ถึงไหนหรอก ควาย
มึงทำอะไรใครกูถาม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเล่นเล่นเล่นหมดแล้ว
เป็นพระเลยตีไม่ได้ไอ้เหี้ย ป้อนเหรอมึงป้อนเหรอมึงมึงหลอนหรือเปล่า ช่วยหน่อยเฮ้ยตรงนี้
ปากฉลามเฮียอะไรกระจอกหึ มาดิแลกไปสัตว์แลกเบา
กาให้รับบินที่กาให้ได้ไหม
แลกเปล่าไอ้เอ๋อกูถาม ไม่เอ๋อแลกเปล่าระดาวระดาวแลกไหม
มาดิบิลลี่
เชื่อพี่หลงเชื่อพี่หลงหน่อยเชื่อพี่หลงหน่อย ช่วยกูเราช่วยกูเราช่วยกูเออสวยสวยสวยเราช่วยกู
ช่วยโตหน่อย
ไม่ได้ดิมา
โตหน่อยช่วยโตหน่อย
มาดิ
คนละทีเฮ้ยเอาเหี้ย คนละที
ไอ้เหี้ย
ลงลงดิ
มาดิมาดิกระจอกสัตว์
ดิมาดิมาดิ
ไปหนึ่งปีเหรอ
ตายตายบ้าเปล่าบ้าเปล่ากูไม่ตายบ้าเปล่าบ้าเปล่ากูไม่ตาย
ไอ้เหี้ยกระโลกเหี้ย
เอาหน้าพี่บินมันยอมแล้วแล้ว
พูดแล้วไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ไหนอะมึงพูดหน่อยดิมึงพูดหน่อยดิน้องไอ้บ้ามึงไหวเปล่าไอ้บ้า ไอ้เหี้ยบ้ามึงไหวเปล่า มึงไหวเปล่าไอ้สัตว์มึงไหวเปล่า
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงมึงไหม เวลาฟาร์มแล้วน้องนะเดี๋ยวเวลาฟาร์ม
ไอ้มึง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 ร้องหน่อยมึง
จริงกูชนะอีสปอร์ตกูได้ควาย
เหี้ยตู้อยู่ไหนวะเหี้ยตู้เฮ้ยควยอะไรฟาร์มได้แค่นี้ไอ้สัส เฮ้ยป้ายหน้าของพวกมึงคือตกรอบป้ายหน้าของพวกมึงคือตกรอบไอ้โง่ป้ายหน้าของพวกมึงคือตกรอบไอ้ควาย เหี้ย ป้ายหน้าของพวกมึงคือตกรอบไอ้ควาย
ทำไม
โง่ เอ็ม ดี อาร์ หรือ บี เอส ไอ้สัส